รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา
สวัสดีครับวันนี้ผมขอนำท่านผู้ชมมาที่วัดป่าฉิมกลางบรรพตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ในวันนี้ว่าที่พระธรรมทูตรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ได้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณสถานที่แห่งนี้ครับ ซึ่งพระธรรมทูตรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ รูป การอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมและจะไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หลังจากการปฏิบัติในแต่ละที่โดยเริ่มเปิดที่มหาจุฬาอาสม อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและมาที่วัดป่าฉิมกลางบรรพตแห่งนี้ หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สน อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งการปฏิบัติที่อำเภอเขาค้อนั้นจะปฏิบัติในช่วงของวิปัสสนากรรมฐาน ระยะเวลาของการปฏิบัตินั้นหนึ่งเดือน โครงการอบรมพระธรรมทูตนั้นทุกท่านสามารถที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ได้สำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพกิจกรรมของการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
พุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนผู้สนใจในธรรมานุธรรมปฏิบัติ ทุกๆท่าน เรื่อง ของการ จัดระเบียบ การดำเนินชีวิต ของ คนนั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ว่ากันว่า หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญของ ขีดความสามารถ ในการแข่งขันของคนในชาติก็คือความ เป็นผู้มีระเบียบ วินัยมีความประพฤติที่ถูกต้อง ดีงาม ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าศีล การ บำเพ็ญศีลตามหลักบุญกิริยาวัตถุนั้น ปรากฏให้เห็น เป็น แบบอย่างเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วๆไปในสังคมไทยและสังคมที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะว่าเมื่อพูดถึงประเพณีการ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเรื่องทานศีล ภาวนานั้น เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วๆไป แต่ว่าการรักษาศีลในสังคมพุทธที่ปรากฏ ชินโดยทั่วไปของพวกเรานั้นก็คือการ สมาทาน รับรับศีลจากพระเจ้าพระสงฆ์ในกิจกรรมในพิธีกรรมต่างๆอันนี้ปรากฏให้เห็นโดยทั่วไป แต่คำว่าศีล มีนัยยะที่ กว้าง มีขอบข่ายเนื้อหาที่ครอบคลุม มากกว่าที่เราเข้าใจ แล้วเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้มากนัก ศีลในทาง พระพุทธศาสนานั้น ตามหลักของไตรสิกขาเนี่ยท่าน แบ่งนัยยะออกเป็นสี่ด้านด้วยกัน ซึ่งก็เน้นเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์เป็นหลักแต่ว่าเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในสังคมของคฤหัสถ์ญาติโยม คนทำมาหากินได้ เช่นเดียวกัน ศีลด้านที่หนึ่งก็คือศีลที่เป็นข้อๆที่เราคุ้นชินกันที่ เห็นกันอยู่เสมอเวลาเรามีการบำเพ็ญบุญมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นเรื่องของการบุญการกุศลเนี่ย การเริ่มพิธีเมื่อมีการนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ มาในพิธีก็จะมีการ เอา กราบพระแล้วก็สมาทานศีลเป็นเบื้องต้น ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันก็คือเรื่องของศีลห้า เป็นการ ศีลปกติที่เราเห็นว่ามีการสมาทานโดยทั่วๆไป ในวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำสิบสี่ สิบห้าค่ำก็มีการสมาทานรักษาอุโบสถศีลหรือในกิจกรรมการ ปฏิบัติธรรมที่ถือบวชเป็น เนกขมะจารินีชายหญิงนุ่งขาวห่มขาวก็สมาทานศีลแปดกัน อันเนี้ยก็คือศีลนัยยะที่หนึ่งเรียกภาษาพระว่าปาติโมกขสังวรศีลแต่ใน ภาษาทั่วไปที่เข้าใจกันง่ายอ่านหน่อยก็คงหมายถึงศีลที่เป็นข้อๆเป็นสิกขาบท แล้วก็มีรายละเอียดที่เรา ควร ทำความเข้าใจ ให้ลึกซึ้งโดยเฉพาะชีวิตของคฤหัสถ์ญาติโยม ที่มีความจำเป็นในการ ทำหน้าที่หลายอย่างเนี่ยการที่ จะไป วัดไปร่วมพิธีกิจกรรมที่เป็นการบุญเป็นการกุศล แล้วสมาทานรักษาศีลในโอกาสโอกาสนี้พิเศษต่างๆเนี่ยบางทีก็ ไม่ว่างที่จะไปเพราะว่า เราต้องไปทำหน้าที่การงานหลายอย่างตามภาษาของคฤหัสถ์ ญาติโยมซึ่งในความเป็นจริงการรักษาศีลด้านที่หนึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยคือศีลที่เป็นข้อๆเนี่ย กล่าวเฉพาะศีลห้าเนี่ยมีวิธีการรักษา อยู่สองแบบก็คือรักษาโดยการสมาทาน กล่าวคำสมาทานและรับศีลจากผู้ทรงศีลเป็นพระสงฆ์บ้างเป็นสามเณรบ้าง โดยส่วนมากเราก็ทำกันอยู่อย่างนี้ รักษากันแบบนี้ก็ได้ศีลห้าเนี่ย อีกแบบหนึ่งก็คือรักษากันโดยตั้งกุศลเจตนาที่จะงดเว้น ด้วยตัวเองเพราะว่าการรักษาศีลเนี่ยท่านแบ่งออกเป็นเป็นสามระดับของความ ของของความสามารถในการรักษาได้ที่เรียกว่ารักษาศีลรักษาศีลเนี่ย ถือศีลเนี่ยมีอยู่สามระดับระดับที่หนึ่งก็คือระดับระดับเจตนาเรียกว่าเจตนาศีล ก็คือมีกุศลเจตนาที่จะงดเว้นที่จะรักษาอยู่แล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่ ที่เรียกว่าประสัตว์ประเสริฐประเสริฐเนี่ยคือเป็นสัตว์ที่มี ข้อได้เปรียบกับมากกว่าสัตว์โลกประเภทอื่นก็คือมีมโนธรรม อยู่ประจำใจ เราก็รู้กันโดยทั่วไปว่าเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ย ก็ รักษาศีลห้าเป็นศีลของเป็นศีลของมนุษย์เป็นศีลปกติสามัญของคนทำมาหากินทั่วๆไป เพราะฉะนั้น แม้ไม่ได้กล่าวคำสมาทานรับจากท่านผู้ทรงศีล เราก็รู้กันโดยทั่วไปว่าควรจะต้องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการกล่าวเท็จ งดเว้นจากการเสพของมึนเมาทั้งหลายเนี่ยเราก็รู้อยู่เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้โอกาสว่าการตั้งกุศลเจตนาที่จะงดเว้นด้วยตัวเอง รักษาได้โดยการตั้งกุศลเจตนาที่จะงดเว้นด้วยตัวเอง ก็ได้ แค่นี้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลจากการรักษาศีลแล้วเรียกว่าเจตนาศีลก็คือมีกุศลเจตนามีความคิดที่ดีงามที่จะรักษาซึ่งในทางปฏิบัติเวลาถึงเหตุการณ์เข้าจริงๆบางทีมันก็ก็รักษาไม่ได้ แต่ว่าท่านก็ให้โอกาสในการตั้งกุศลกุศลเจตนาเริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆอันเนี้ยรักษาได้โดยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปกล่าวความสมาทานรับจากท่านผู้ทรงศีลก็ได้นะเป็นเจตนาศีล นะ ตั้งกุศลเจตนาโดยตัวเองก็ได้บุญได้กุศลในขั้นที่หนึ่งแล้วนะเป็นความสามารถในการรักษาระดับที่หนึ่งเรียกว่าเจตนาศีล นะ เรียกว่าเจตนาศีล เมื่อตั้งกุศลเจตนาที่จะรักษาหรือ ในบางโอกาสก็ไปกล่าวคำสมาทานรับจากท่านผู้มีศีลแล้ว สามารถปฏิบัติได้ตามนั้นงดเว้นได้ตามนั้น ไม่ ปฏิบัติได้ตามนั้นจริงๆก็คือกล่าวคำ สมาทานศีลแล้วก็รับว่าตามท่านผู้ทรงศีลที่ว่าเราก็ว่าตามแค่ขั้นนี้ก็เรียกว่าเวรมณีศีลก็คือ เว้นเว้นตามที่ท่านบัญญัติเอาไว้ นะอันนี้เป็นความสามารถในการรักษาได้ระดับที่สองก็คือกล่าวคำสมาทานรักษาศีลงดงดเว้นได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เวลาผ่านไปนานๆเข้าบางที บางคนก็ ล่วงละเมิดก็มีบางคนก็ได้ตามนั้นก็มีนะ ถ้าสามารถได้ตามนั้นทุกประการเนี่ยคือรับไปแล้ว ตั้งกุศลเจตนาที่จะรักษาโดยตัวเองแล้วหรือรับไปแล้วกล่าวคำสมาทานไปแล้วนะ แล้วก็ไม่งดเว้นรักษาได้โดยบริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการรักษาได้ระดับที่สามก็คืออวีติกมศีลก็คือศีลที่เกิดจากการไม่ล่วงละเมิด รักษาถือปฏิบัติได้ ตามนั้น กล่าวโดยสรุปก็คือศีลห้าเป็นมนุษยธรรมศีลของคนทำมาหากินเนี่ย สามารถรักษาได้ตลอดเวลาแล้วไม่จำกัดกาลเทศะ นะรักษาโดยการกล่าวคำสมาทานรับจากผู้มีศีลก็ได้ ตั้งกุศลเจตนาด้วยตัวเองที่จะงดเว้นที่จะรักษาตามนั้นก็ได้แล้วก็ ตั้งกุศลเจตนาหรือรับมาแล้วรักษาไม่ได้ก็ตั้งใหม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ให้แบ่งเวลาในการรักษาเนี่ยออกเป็นช่วงเป็นช็อตเป็นช็อตช็อตที่แล้วรักษาไม่ได้ช็อตนี้รักษาได้ช็อตนี้รักษาไม่ได้เอาช็อตหน้าตั้งกุศลเจตนาใหม่ที่จะรักษาได้ก็จะเป็นบุญกุศลของเราซึ่งเกิดจากบางทีก็เกิดจากเจตนาศีล บางทีก็เกิดจากเวรมณีศีล บางทีก็เกิดจากอวีติกมศีล อย่างที่ว่ามานี้อันนี้ก็คือศีลนัยยะที่หนึ่ง ศีลนัยยะที่สองเนี่ยก็คือการจัดระเบียบตัวเองทางทางด้านกายวาจาใจให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สำคัญก็คือการมีสติ กำหนดระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาภาษาพระท่านเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีลก็คือมีสติ สังรวมระวังเมื่อรับ ประสบกับโลกธรรมตา ตาเห็น หูได้ยินนะจมูกได้กลิ่นนะได้สัมผัสสิ่งต่างๆเนี่ยก็มีสติกำกับในขณะที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ ได้เห็นนะเมื่อ ดีถูกใจก็ไม่แสดงอาการออกไปจนเสียอาการเมื่อไม่ดีไม่ถูกใจก็ไม่แสดงอาการที่เป็นความโกรธความไม่พอใจออกไปจนเสียอาการก็คือการจัดมีสติกำหนดในขณะ รู้เห็นได้ยินได้ฟังเพื่อไม่ให้เกิดการแสดงออกตอบโต้ไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม อันนี้ท่านเรียกว่าอินทรีย์และสังวรศีล รวมทั้งการที่ มีสติกำกับ เรียนรู้กฎระเบียบข้อปฏิบัติกฎหมายทางฝ่าย บ้านเมืองด้วยนะว่าเมื่อ ไม่ประสบกับเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลาว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องดีหรือไม่ดีและสามารถปฏิบัติได้ ตามที่เขากำหนดอันนี้เป็นศีลนัยยะที่สองนัยยะที่สามก็คือการจัดระเบียบเวลาและอาชีพให้สอดคล้องกันเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราควรจัดระเบียบเวลาของเราให้มันสอดคล้องยังไงเวลาจากนี้ถึงนี้ทำ เรื่องนี้จากนี้ถึงนี้ทำเรื่องนี้ให้เป็นระบบระเบียบนะเวลาพักผ่อนเวลาทำงานเนี่ยให้เป็นกิจจลักษณะบริหารจัดการเวลาและหน้าที่การงานให้สอดคล้องกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นศีลนัยยะที่สามนัยยะที่สี่ก็คือการจัดระเบียบใช้สอยทรัพย์สินที่หามาได้โดยสุจริตให้เป็นระบบระเบียบเรียกว่าการทำบัญชี ส่วนตัวการทำบัญชีค่าใช้จ่ายชีวิตของตัวเราเองนี่แหละ ได้ทรัพย์สินเงินทองมาโดยสุจริตแล้วก็แบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนนะเมื่อส่วนไหนมันหมดแล้วเราก็หยุดใช้จ่าย ส่วนไหนที่ยังพอต่อไปได้ก็ยังใช้ต่อไปได้ไม่ใช่เอาไปรวมกันแล้วก็จับจ่ายใช้สอยไม่เป็นระบบระเบียบทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสินโดยไม่มีความจำเป็นอ้าวเมื่อ เราจัดระเบียบตัวเองบริหารจัดการชีวิต ตามหลักศีลในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญอย่างต่อเนื่องเป็นศีลบารมีอย่างนี้ การบริหารจัดการชีวิตของเราก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขมั่นคงยั่งยืนสืบไป
ขอความสุขในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในโอกาสนี้เป็นโอกาสดีอีกคราวหนึ่งที่จะได้รับทราบกิจกรรมของคณะสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา องค์กรพระธรรมทูตไทย ในประเทศต่างๆเช่นพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป สหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย องค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักร สมัชชาสงฆ์ไทยในสิงคโปร์และองค์กรอื่นๆ ซึ่งได้ร่วมกันจัดโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศเป็นรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ในการดำเนินกิจกรรมโครงการในปีนี้ มีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รูป และก็มีผู้อบรมสมทบอีกสิบรูปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบรูป โดยการเปิดการอบรมนั้นได้ อบรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นมา จะไปสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ซึ่งในพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานาวา ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่สำคัญอีกรูปหนึ่ง ท่านได้เมตตาเดินทางมาประกอบพิธีเปิดการอบรมณ มหาจุฬาอาสม ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยมีพระมหาเถระผู้แทนองค์กรพระธรรมทูตในต่างประเทศ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะท่านอธิการบดีพระเทพวัชระบัณฑิตได้เดินทางมา กล่าวถวายรายงานด้วย ผู้แทนพระธรรมทูตในต่างประเทศก็เช่น พระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลเป็นต้น ได้มาร่วมในพิธีมีผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ญาติโยมสาธุชน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพญาเย็น ท่านปลัดอำเภอปากช่อง ท่านผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นต้นได้มาร่วมในพิธี จากนั้นเราก็ได้ทำการอบรมในภาคที่ว่าด้วย การ เรียนรู้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงานพระธรรมทูตสายต่างประเทศและงานสาธารณูปการโดยการทำกิจวัตรต่างๆอยู่ร่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ก็เป็นการเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจ ศึกษาอบรมตนณ ศูนย์ของวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณวัดป่าฉิมกลางบรรพต ซึ่งอยู่ในบ้านซับใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลพระยาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา อยู่ไม่ไกลจากมหาจุฬาอาสมโดยเส้นทางกิโลเมตรก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็เป็นที่ที่ เป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรมมีญาติโยมสาธุชนมาปฏิบัติศาสนกิจเป็นปกติแล้วก็เป็นที่พักสงฆ์แล้วก็เป็นพุทธอุทยานอยู่แล้ว มีที่พำนักพอที่จะปฏิบัติศาสนกิจให้เป็นสัปปายะเข้ากับธรรมชาติที่เป็นลักษณะของภูเขาแมกไม้ที่รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามเจตนารมณ์ของพระพุทธจามพุทโธวาทตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลเป็นไปตามนโยบายของคณะสงฆ์และมหาวิทยาลัยแล้วก็สอดคล้องกับการสนองศรัทธาของญาติโยมสาธุชนเจ้าของพื้นที่และญาติโยมสาธุชนทั่วไป ในการปฏิบัติณศูนย์วิทยาลัยพระธรรมทูต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครั้งนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา เป็นอย่างดีท่านได้อนุเคราะห์การอำนวยความสะดวกต่างๆรวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลพญาเย็นองค์การบริหาร ท้องถิ่นของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีท่านก็ได้อนุเคราะห์ รวมถึงพื้นที่ก็คือบ้านซับใต้คณะสงฆ์ ที่พำนักอยู่ในวัดป่าชิมกลางบรรพตก็ตามญาติโยมสาธุชนคณะกรรมการของ วัดป่าชิมกลางบรรพตก็ดีก็ได้ได้ถวายการรับรองการอุปถัมภ์การดูแลเพื่อให้ ผู้เข้ารับการอบรมได้พัฒนาตนเองตามแบบของหลักสูตรของเรา การปฏิบัติอย่างนี้เป็นการพัฒนาพระสงฆ์ของไทยเราให้เป็นพระสงฆ์เป็นศาสนทายาทปฏิบัติตามพุทโธวาทเป็นไปตามนโยบายของคณะสงฆ์ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงของเราเป็นไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เป็นไปตามนโยบายหรือวิธีการปฏิบัติของมหาวิทยาลัยที่เป็นความร่วมมือกับองค์กรต่างๆท่านสาธุชนทั้งหลายหากท่านประสงค์จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาพระสงฆ์เพื่อไปทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็สามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขออนุโมทนา
ก็ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ ปลื้มปิติที่ได้ทำหน้าที่ที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีคนหนึ่งนะครับ ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายอาหารเพลนะครับ แต่โครงการพระธรรมทูตรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งซึ่งก็ล้วนแต่เป็นพระที่มาจากหลากหลายทั้งหลากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ที่จะเป็นตัวแทนของพุทธศาสนานะครับ ไปการเผยแผ่นะครับ พระธรรมะนะครับ ในต่างประเทศต่างแดนก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปลื้มปิติมากครับ การทำบุญครับ จะทำตรงไหนก็ได้ขอให้เหมือนกัน ขอให้เรามีส่วน คนละไม้คนละมือนะครับ ผมคิดว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินมากหรือน้อย อยู่ที่จิตใจและศรัทธามากกว่านะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนช่วยกัน เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อนาบุญที่ส่วนหนึ่งที่ช่วยทำนุบำรุงศาสนาของพวกเราให้อยู่ต่อไปนะครับ
มีความปลื้มและปิติค่ะ การที่จะได้ทำบุญกับคณะสงฆ์ คณะใหญ่ขนาดเนี้ย เป็นสิ่งที่ ไม่ได้ทำได้ง่ายๆอ่ะ แล้วเหมือนบุญหล่นทับเนาะ <laughs> พระมาถึงวัดเรา เราก็ได้ทำ แล้วก็ได้ชวนที่สำคัญก็คือ ปลื้มที่ได้พาแม่ พาลูกหลาน พาพี่น้อง พา เพื่อนเพื่อนที่รัก ได้ทำบุญ ทำอะไรที่เป็นความสุข เห็นแล้วมีความสุขค่ะ แล้วปลื้มมาก ชอบมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มี ขอให้ได้ทำแบบเนี้ย อยู่ เรื่อยๆ อยู่เป็นประจำตลอดตราบจนที่เราจะหาชีวิตไม่ หรือว่าเราเข้าไปนิพพานแล้ว สาธุ ขอบคุณค่ะ
นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ตุมเหหิกิจจังอัตตปังอาคาตาโรตถาคตะ การปฏิบัติธรรม การทำภาวนา การเจริญสติ เป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลาย พระตถาคตเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกเท่านั้น จิตสงบสุขแท้ทุกคน จิตวุ่นจิตสับสนสุขลี้ มุ่งสุขหมั่นฝึกฝนจิตอยู่เสมอนา พระพุทธเจ้าเพียงบอกชี้ อยากได้ทำเอง ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่อยๆขยับ อิริยาบถ ประคอง อัญชลี แผ่ส่วนกุศล ว่าตามอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด เรารักสุขเกลียดทุกข์ชั้นใด สัตว์อื่นผู้อื่น ก็รักสุขเกลียดทุกข์ชั้นนั้น เพราะฉะนั้น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพระเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพระเจ้า จงมีความสุขเถิด อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน สรรพสัตว์ทั่วไปทั้งไกลใกล้ มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพ แห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนี้ นี่คือหน้าที่ของพระธรรมทูตที่จะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ได้ ติดต่อที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนักขราและ